เจริญพร เอฟ ซี เซียนห้าน้อยสุขูสุคนข้อห้าน้อย เป็นจังใดแน่นอมื้อวานนี่โชคดีแน่บ่นอ ห้าน้อย เข้าสามน้อยเลี้ยงมาเลยพี่น้อง มีแตกตรงๆอยู่จุดปกติ สุดท้ายหมู่รับ วี ไอ พี วี ไอ พี บ่ บ่เข้าพี่น้องเขาอยู่หลักร้อยขันวิ่งธรรมดาก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง สี่ วิ่งลูดหาลูดสี่ขันวิ่งธรรมดาก็ได้สี่อยู่ บนล่าง ออกตัวเดียวกันไหมพี่น้องเนาะ ยี่สิบยี่สิบ ได้สลับบ่ได้ ถ้าออกตัวนอกน้ำมันก็สิ บ่ออกตัวเดียวกันมันก็สิไข่อยู่ ออกตัวเดียวมันก็เลยไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังได้สามน้อยอยู่เก่งอยู่ มีแตกตรงๆพร้อม ได้เฮกันอยู่ดอกได้ค่าประตูอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามก็ได้ได้ค่าประตูปาน หมูไก่ไปตลาดอยู่ละยามมื้อเช้าดีใจนำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ที่ปู่ขุนทรง ให้ได้ ได้ซื้ออยากซื้อกินได้มีเก็บมีหลงมีเหลือเนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้ในเด้อ ก็อย่าลืมว่า ลูดน้ำจอน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็วันที่หกก็เด้อพี่น้องเด้อวันวันที่ห้าผ่านแล้ว ผ่านสามน้อย เอาทบทวนให้ฟังสักกันเนาะพี่น้องเนาะของวันที่ห้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉพาะกิจกระจับคู่ สามศูนย์เจ็ดหก สี่ศูนย์ สามสี่วิ่งสามศูนย์ กลมเด่นสามศูนย์ล่องสามสี่สามตัวสี่สามศูนย์ สี่สามศูนย์เสี้ยน ลูดเสี้ยน เสี้ยนลูดเสี้ยนวิ่งทั้งหลาย น่าติดตามนี่เนาะพี่น้องเนาะจอกับ เสี้ยนกับจอน้ำละพี่น้องจอเบาๆก็ได้ พิเศษ อย่าลืมจอเท่านั้นนะพี่น้องเนาะเอาหน่อยๆก็ได้จอ ลูดหนักๆพิเศษจับคู่สองเก้า แปดสามแปดหก เก้าเจ็ด วิ่งสองเก้าผมเด่นสองเก้า ล่อง เก้าเจ็ด ก็ลืมบอกตัวว่า เฉพาะกิจลูดสามศูนย์เข่าสามพี่น้องได้สามหกเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษก็ลูดสองลูดเก้าได้เก้า สามตัวก็ เก้าสองเก้า ก็ได้เก้า ก็ได้ศูนย์เก้าพี่น้อง ศูนย์เก้าอยู่ล่าง ปกติจับคู่ หกเจ็ด สามสี่เจ็ดแปด เจ็ดสองวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ร่องเจ็ดสองเขาตัวจอเต็มเต็มเลยพี่น้องหกเจ็ดตรงตรงเลย หกเจ็ดตรงตรง สามตัวกะเจ็ดหกเจ็ด โอ้ยถ้าเป็นสามหกเจ็ดนี่แตก บนแตกล่างพี่น้องเอ้ยสามตัว อืม วี ไอ พี จับคู่กะห้าสี่ แปดหก เจ็ดแปดห้าหกวิ่ง ห้าสี่กลมเด่นห้าสี่ร่องห้าหกสามตัวกะ หกห้าสี่ วิ่งกับเขาสี่อยู่ดอกพี่น้องหังอยู่หลักลอยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไหนไปได้วะ กสิไข่แน่อยู่ที่นอนได้ขับประตูกันอยู่ดอก พ่อได้ดีใจพ่อได้ มีแห้งได้คากระพงกาแฟกันไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่า ได้สามรอบอยู่กะ ผ่านอยู่เนาะพี่น้องเนาะลงเหลือ เหลือพ่อได้เก็บได้กำอยู่ดอกพี่น้องพ่อได้ซื้อ อยากซื้อกินพ่อได้กำไว้ในมืออยู่ อาบานนี้มือนี่ วันที่หกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ยามมื้อเช้าละฝนปอกแป๊กปอกแป๊ก ที่หกตอนเช้า แจ้งแล้ว อืมฝนลงเม็ดน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านพี่น้องตกดีบ่ อยู่ทางนี้ตกซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อยามมื้อเช้า วันที่หกพี่น้องบัดนี้ เฉพาะกิจ ห้าน้อย เฉพาะกิจรอบแรกพี่น้อง เฉพาะกิจจับคู่ จับคู่ เก้าสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แปดห้า แปดห้า แปดสาม วิ่ง วิ่ง เก้าสาม สามตัว สามเก้าสาม สามตัวสามเก้าสาม วิ่งเก้าวิ่งสาม เสี้ยนรูด ทั้งหลาย เบิ้งให้ดี ตัววิ่งตัวรูด ตัวจ่อกะเบิ้งไว้ กลมเด่นกลมเน้นเก้าสาม ล่องแปดสาม พิเศษ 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 จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าห้า เก้าศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดห้า วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด สามตัว ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ด เก้าเจ็ด กลมเด่น เก้าเจ็ด ร่องเจ็ดห้า ร่องเจ็ดห้า ปกติ ปกติ จับคู่ สามสี่ สามสี่ สี่ห้า สี่ห้า ศูนย์แปด ศูนย์แปด สามสอง วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามตัว สอง สามสี่ สามตัว สองสามสี่วิ่ง สามวิ่งสี่ กลมเด่นกลมเน้นลูด จัดสามสี่ ล่องสามสอง วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สามศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้า สองสาม วิ่ง วิ่ง สามศูนย์ สามตัว สองสามศูนย์ สองสามศูนย์ ขึ้นจากหน่อยก่อนพี่น้องให้พี่น้องเห็นสัดๆเนาะ เอาให้เต็มๆเลยเบิ้งให้เต็มๆเบิ้งให้สัดๆ สามตัว สองสามศูนย์วิ่ง สามศูนย์ ล่อง สองสาม กลมเด่น ตัวเด่นตัวเน้น สามศูนย์ เอาไล่ลงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมีผู้อยากเป็นหมู่ เดี๋ยวมีผู้ส่ง เลขเก่งๆมาให้ส่งเลขมาให้เด้อพี่น้องเด้อคันเป็นหมู่เป็นพวกกันแล้วคันใดตัวใดดีก็ส่งมาแน่ เพราะเสียออกอากาศให้นำดอก ศูนย์ เก้า สาม สี่เก้าแปด สี่เก้า แปด สองสอง สอง สามแปด ไล่เด้อพี่น้องเด้อเขียนจังซี่ละไล่ เพิ่นเขียนจังไดก็บ่รู้จักคือกัน แต่ว่าปู่สิเขียนจังซี่ไล่ ของปู่ขุน เบอร์ไล่พี่น้องเบอร์ไล่ ปู่ขุน ไปส่งเข้ามาก็สิรับเป็นเพื่อนไว้มีหยังกะ โทรมาถามเบิ่ง เลขเบอร์เบิ่งทางนี้ก็ได้ เบิ่งทางช่อง YouTube ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคันเลขคันเบอร์อย่างอื่น สิบอกสิแนะนำให้อยู่ คันเลขคันเบอร์นี่ให้เบิ่งเอา เอาพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไผเข้ามาฮอดมาเห็นแล้วมาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ เลขห้าน้อยพี่น้องเก่งๆดังๆอยู่ดอกไปได้ ซุมื้อมื้อละสามน้อยสี่น้อยอยู่ หลายเด้งพร้อม แล้วมือเขาก็ขักกับทั้งบนทั้งล่างเลยห้าหกเจ็ดไปแต่ละมือ มือนี้วันที่หกกันยาเด้อพี่น้องเด้อวันที่หกกันยายน คือวันพุธที่หกแล้วพี่น้อง เฉพาะกิจห้าน้อยเฉพาะกิจกะจับคู่ให้กะ เก้าสาม หนึ่งเจ็ด แปดห้า แปดสามวิ่งเก้าสาม กลมเด่นเก้าสามร่องแปดสาม สามตัวกับสามเก้าสาม พิเศษ จับคู่เก้าเจ็ด เก้าห้าเก้าศูนย์ เจ็ดห้าวิ่งเก้าเจ็ด กลมเด่นเก้าเจ็ดร่องเจ็ดห้า สามตัวกับห้าเก้าเจ็ด สามตัวมีแต่ตัวงามๆด้วยพี่น้องนะน่าติดตามตลอดเด้อพี่น้องได้สามตัว จอดไว้เนี่ย สิบสิบไว้เนี่ยสามตัว ปกติ สามสี่ สี่ห้าศูนย์แปด สามสองวิ่ง สามสี่กลมเด่นสามสี่ร่องสามสอง สามตัวสองสามสี่ วี ไอ พี สามศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเก้า สองสาม วิ่งสามศูนย์กลมเด่นสามศูนย์ร่อง สองสาม สามตัว สองสามศูนย์ แคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องใครเข้ามาแล้วก็ได้ผู้เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไว้เด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดรวยไล่วันเฮา ห้าน้อยรวยซุมื้อพี่น้อง คำมาเลิกจากการจากงานมารวยกันเลยเด้อสี่โมงครึ่งก็เริ่มเขา มาลุ้นกันมารวยแล้ว ผู้อยู่ในหน้าที่การงานยังทำงานอยู่กะ เขาไว้ เมื่อกี้นาทีนั่งเขาไปจัก นั่งเขาไว้ รอบแรกอะเฉพาะกิจ เฉพาะกิจแตกดีดิพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุขคนโศกโศกมันหมานเด้อเฮงๆปังๆกันสุขูสุขคนอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนกันเด้อ ลำลำรวยๆกันสุขูสุขคน คุณพระคุ้มครองคุณพระรักษา พอกันต่อคลิปต่อไปเจริญพร